สร้างคลิปไวรัลง่ายๆด้วย AI ตัวนี้นะมาดูช่องนี้นะคะ เพิ่งเปิดช่องไปประมาณ 15 วันนะคะ คลิปนี้นะคะเพิ่งลงไปประมาณ 4 วันนะคะ มาดูนะยอดวิว 350,000 118,000นะคะ เจ้า AI ตัวนี้นะคะสามารถทำให้คลิปเราเป็นคลิปไวรัลได้นะ AI ตัวนั้นก็คือ Kling Ai นั่นเองนะคะ เจ้า AI ตัวนี้นะสามารถสร้างคลิปได้เป็นธรรมชาติมากเลยนะ ไปดูนะคะว่าคลิปนี้มันเป็นธรรมชาติแบบไหนนี่นะคะ อันนี้ก็จะสร้างออกมาแบบนี้นะ เหมือนคนจริงๆเลยนะคะ แต่ว่าเป็นแมว ซึ่งตอนนี้แมวทำกับข้าว ตอนนี้นะคะคลิปไวรัลนะคะแมวทำกับข้าวนี่คนชอบดูนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งแปลกใหม่เนาะ ปกติคนจะเป็นคนทำกับข้าว สามารถทำให้ช่องเรานี้โตได้เร็วนะคะ วิธีการทำยังไงไปดูกันเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีให้ไปสมัครบัญชี Gmail ก่อนนะคะ เพราะว่ามันต้องเข้าใช้งานด้วยบัญชี Google นะคะ อันนี้เราสมัครมาแล้วเนาะ เราก็ไป search คำว่า Kling Ai นะคะ Kling AI นี่ใช้งานดีนะเพราะว่าลองมาหลายตัวแล้ว ตัวนี้ตอบโจทย์สุดเลยนะคะ คือหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ Kling AI สามารถใช้ได้ทั้งเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันนะคะ บนมือถือหรือว่าเว็บไซต์ได้หมดเลย จะออกมาเหมือนกันหมดเลยนะคะ ง่ายๆนะคะสำหรับใครที่ต้องการสร้างคลิปไวรัลนะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะ เพราะว่ามันใช้งานดีนะคะ จากนั้นเราก็กดเข้าไปใน Kling AI นะคะ บัญชีใหม่นะคะ จะได้เครดิตอยู่ 166 เครดิต อันนี้เราเป็นบัญชีที่เคยใช้งานมาแล้วนะคะ เครดิตนี้เราสามารถใช้งานได้ฟรีนะคะ แอปพลิเคชันหนึ่งที่แนะนำนะเป็น ChatGPT นะคะ ให้มาช่วยคิดคอนเทนต์ในการทำคลิปของเรานะคะ แค่เราป้อนข้อมูลไปง่ายๆนะคะ ช่วยเขียน prompt แค่นี้นะคะ ช่วยเขียน prompt แมวส้มกำลังหั่นแตงกวานะคะ กวาอย่างตั้งใจแค่นี้นะคะ เราก็ให้เขาคิด prompt ออกมาเลยนะคะ กด generate แบบนี้นะคะ ChatGPT ก็ใช้งานโดยการเข้า Gmail เหมือนกันนะคะ สมัคร Gmail แล้วก็พิมพ์คำว่า ChatGPT แล้วก็เข้าไปในแอปเหมือนเดิมนะคะ วิธีการก็คือให้เราไปที่ Google เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ใช้คำว่า Chat พิมพ์ว่า ChatGPT นะคะ จากนั้นเราก็ล็อกอินปกตินะล็อกอินโดยใช้ Gmail ของเรา อันนี้เราล็อกอินไปแล้วเนาะก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ มาดูนะคะ อันนี้เป็นที่เราให้เขาคิด prompt ให้นะคะ ช่วยเขียน prompt แมวส้มกำลังหั่นแตงกวาอย่างตั้งใจ เขาก็จะคิดออกมาเลยนะ เป็นแนว 3D Realistic ขนาด 9:16 นะคะ ก็คือสำหรับการโพสต์ใน TikTok YouTube Short แล้วก็ Reel นะคะ เขาจะคิด prompt ออกมาเลย จากนั้นนะคะเราก็เอา prompt นี้นะคะ มาสร้างรูปใน ChatGPT เลยนะคะ บัญชีที่ใช้งานฟรีนะคะเราจะสามารถสร้างรูปได้วันละ 3 รูปนะคะใน ChatGPT ตัวฟรีนะคะ เราน่าจะงงๆ เราให้เขาสร้างใหม่นะคะ แล้วก็ก๊อปพร้อมเดิมนะคะ ออกมานะคะ ให้เขาสร้างใหม่ โอเคนะคะ อันนี้ได้รูปตามที่เราต้องการแล้วนะ จากนั้นแล้วก็คลิก save เลยนะคะ ดาวน์โหลดนะคะ พอเราดาวน์โหลดรูปออกมาแล้วนะคะ เราก็ไปสร้างภาพเคลื่อนไหวใน Kling AI นะคะ นี่นะคะ อันนี้ภาพที่เราดาวน์โหลดมานะ เราก็เอาภาพนี้นะคะไปสร้างที่ Kling AI นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เมื่อเราเข้ามาใน Kling แล้วไปที่ Home ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาที่ Image ตรงนี้นะคะ มันจะมี Text to Video เราเอา prompt อันนี้มาสร้างเป็นวิดีโอได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เราจะเอาจากรูปภาพเนาะ เราต้องมาคลิกที่ Video Generate นะคะ แล้วก็ไปที่ Image to Video ตรงนี้นะคะ เราไปเลือกรูปที่เราเลือกไว้นะคะ เป็นแมวกำลังหั่นแตงกวาเนาะ นี่นะคะ เครดิตบัญชีฟรีนะคะ มันจะใช้ 20 เครดิตนะคะ ในการ gen แต่ละครั้งนะคะ พร้อมเราก็มาที่ Google นะคะ แปลภาษานะคะ เขียนคำว่าแมวส้ม กำกับไปด้วยนะ เพราะว่าตัวนี้มันจะทำให้วิดีโอของเราเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ เห็นการเคลื่อนไหวอย่างชัดเจน เราใช้คำสั่งนี้กำกับไปด้วยนะคะ จากนั้นเราก็ Copy นะคะ มาใส่ในวิดีโอของเราที่ต้องการ generate รูปเป็นวิดีโอนะคะ อันนี้เป็นพร้อมนะข้างบนเป็นรูปภาพที่ จากนั้นนะคะเราก็คลิกสร้างเลยนะคะ มาดูนะคะ จากนั้นเราก็กด generate ตรงนี้นะคะ Kling ตัวนี้เขาออกมาใหม่นะ จะมี Kling 2.1 ซึ่งสามารถสร้างเป็นภาพยนตร์ได้เลยนะคะ แต่ว่า 2.1 นี้ความละเอียดเขาจะสูงมาก แล้วก็เราจะใช้เครดิตเยอะนะคะ เราใช้แค่ Kling 1.6 ไปก่อนนะ อันนี้ก็สามารถสร้างวิดีโอได้แบบเป็นธรรมชาติเหมือนกันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็กดสร้างเลยนะคะ generate เลยนะคะ เอามาดูนะคะว่าภาพจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ถ้าเป็นบัญชีฟรีนะ แล้วแต่ว่าช่วงไหนที่คนใช้เยอะนะคะ ก็จะใช้เวลานานหน่อย อันนี้คือเวลาที่เขาทำการ generate นะคะ 2 นาทีเนาะ เราก็รอไปนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ แบบเป็นธรรมชาติมากเลยนะ การเคลื่อนไหวของเขานะคะ มาดู แล้วจะเปรียบเทียบกับ AI ตัวอื่นนะคะ ว่าใช้ prompt เดียวกันนะคะ รูปเดียวกัน เขาจะสร้างรูปออกมาได้เหมือนกันไหมนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ AI อีกตัวหนึ่งนะคะจะใช้เป็น Hailuo AI เนาะตัวนี้ก็ใช้งานฟรีนะคะ ตัวนี้เขาจะมีเครดิตให้ 1,100 เครดิตเลยนะคะ เรามาดูนะคะว่าการใช้ Hailuo AI ในการสร้างวิดีโอ ใน prompt เดียวกันรูปเดียวกันเขาจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ เปรียบเทียบให้ดูเลยนะคะ เราก็เข้าไปที่ Create Video ตรงนี้นะคะ จากนั้นมีฟังก์ชันเหมือนกันหมดเลย Create Image to Video Text to Video นะคะ เราจะใช้ Image to Video ตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็ แนบรูปภาพที่เราทำกับ Kling AI มาใส่เหมือนเดิมนะคะ ใน Hailuo เนาะ แล้วเราก็ก๊อป prompt อันเดียวกันของ ที่ทำจาก Kling AI นะคะ รูปแมวเหมือนกันนะ แมวกำลังหั่น แตงกวานะคะ เข้าไปนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าการเคลื่อนไหวเขาจะเหมือน Kling ไหมนะคะ ให้เปรียบเทียบกันดูนะคะ จากนั้นนะคะ Hailuo มันจะไม่มีฟังก์ชันแบบให้กดว่า กี่นาทีเนาะเขาจะกำหนด เป็น 6 วินาทีนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดรูปภาพเราเป็นแนวตั้งแนวนอน มันก็จะออกมาตามรูปภาพของเราเลยนะคะ เราก็กด generate เลยนะคะ ใช้ไป 30 เครดิตนะคะ ก็ใช้บัญชี Google เหมือนกันนะคะในการ ล็อกอินเข้าใช้งานนะคะ โอ้ Hailuo ใช้เวลานานมากเลยนะคะ 20 นาทีเลย อันนี้เดี๋ยวรอไปก่อนเนาะ ทีนี้เรามาดู Kling AI นะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาดาวน์โหลด เมื่อวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดาวน์โหลดออกนะคะ บัญชีฟรีจะติดลายน้ำของ Kling นะคะ เราก็ดาวน์โหลดออกมานะคะ อันนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเรามาดูใน คอมพิวเตอร์นะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเรามาดูนะคะเนี่ยเขาจะออกมาแบบนี้เลยนะ นี่เขามันจะติดลายน้ำของ Kling ออกมานะคะ ถ้าเป็นบัญชีฟรีนะคะ เป็นไงบ้างคะภาพ เนียนสมจริงเลยนะคะ การเคลื่อนไหว ดาวน์โหลดคลิปออกมาแล้วเราก็ไปสร้าง คลิปวิดีโอนะคะ ใน CapCut นะคะ CapCut ก็จะมีแบบบัญชีใช้ฟรีอยู่นะคะสำหรับใครยังไม่เคยใช้ก็ search คำว่า CapCut นะคะ ลองใช้แบบออนไลน์นะคะ ใช้แบบออนไลน์แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ล็อกอินเข้าโดยบัญชี Gmail เหมือนเดิมนะ นี่นะคะ มันก็สามารถสร้างคลิปวิดีโอโดยไม่ติด ลายน้ำของ CapCut นะคะ เราไปที่กดสร้างวิดีโอ เราไปที่สร้างใหม่นะคะ เหมือนเดิมนะ ไปเลือกอัตราส่วนของวิดีโอนะคะ อัปโหลด จากนั้นเราก็คลิกเข้าไปใน แถบ เพื่อสร้างวิดีโอตรงนี้นะคะ ให้มันเต็มหน้าจอเนาะ เอฟเฟกต์อยู่ตรงนี้นะคะ ระบบเสียง เอฟเฟกต์อะไรได้หมดเลยเนาะ เราเปิดฟังได้เลยนะคะ เอฟเฟกต์ใน CapCut นี่ใช้ฟรีนะคะ เราชอบเสียงนี้เราก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็ไปหา ก็คือเราต้องเตรียมเพลงประกอบไว้ก่อนนะคะ อันนี้เราเตรียมไว้เรียบร้อยเนาะ เพราะว่าเราเคยทำหลายคลิปแล้ว เราก็จะเตรียม เพลงประกอบในคลิปนะคะ เราจะใช้เสียง เราจะใช้เสียงนี้นะคะ อัปโหลดเข้าไปเหมือนเดิมนะ ถ้ามันยาวไปเราก็ตัดออกนะคะ ที่ตัดออกเราคลิกตรงที่เราต้องการตัดนะคะ แล้วเราก็คลิกตรงนี้นะคะ เราจะตัดเสียง แล้วก็คลิก ตรงเสียงนะคะ จากนั้นเราก็ ส่วนท้ายออกนะคะ แค่นี้นะคะ ลองฟังดูนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้มันมีลายน้ำใช่ไหม เราก็เอาอะไรมาปิดก็ได้นะคะ หรือจะ ขยายออกแบบนี้นะ ให้ลายน้ำมันหายนะคะ วิธีการในการตัดคลิปก็ประมาณนี้นะคะ แค่นี้นะคะ เราก็ส่งออกเลยนะคะ จากนั้นเราก็ส่งออกเลยนะคะ กดดาวน์โหลดนะคะ ขนาดความละเอียดให้ตั้งเป็น 1080p นะคะ คุณภาพให้เป็นคุณภาพสูงไปเลยเนาะ แล้วก็เป็น MP4 นะ ตรงนี้ไม่ต้องแก้นะคะ จากนั้นก็ส่งออกนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูนะคะที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ แมวหั่นแตงกวา นี่นะคะ Kling AI นะคะ คุณภาพเขาจะแบบนี้เลยนะคะ สำหรับใครนะที่ต้องการใช้งานแบบเร็วแล้วก็คุณภาพดีนะคะ สามารถสร้างคลิปไวรัลได้นะคะ มาดูนะอีกบัญชีหนึ่งที่เราสร้างคลิปเมื่อกี้นะคะ จะให้ดูเลย ว่ามันสร้างออกมาแบบไหนเนาะ อันนี้เป็นอีกบัญชีหนึ่งที่เราใช้ Kling ในการสร้างนะคะ บัญชีนี้เราได้เป็นแบบโปรเนาะเพราะว่าเรา สมัครสมาชิกคือ Subscribe ไปแล้วนะคะ บัญชีโปรนะคะ มาดูนะว่า แต่ละ เลเวลหรือแต่ละระดับนะคะ เขาจะให้เครดิตเท่าไหร่นะคะ เป็นเดือนเนาะ ถ้าเป็นบัญชี Pro นะคะ อันนี้จะไม่มีลายน้ำนะ ตั้งแต่ Standard Pro แล้วก็พรีเมียมนะคะ ถ้าเป็น Standard น่ะ ถ้าเราสมัครครั้งแรกเราจะได้ส่วนลด 12% นะคะ แล้วก็เดือนถัดไปก็จะจ่าย 10 เหรียญเนาะ 12% ก็จะลดมา 8.8 เหรียญต่อเดือนนะคะ จะได้เครดิตอยู่ 660 เครดิต ต่อเดือน แล้วก็เฉลี่ยเครดิตนะคะนี่นะคะ จะใช้ไป 1.3 เหรียญต่อ 100 เครดิตนะคะ ถ้าเป็น Pro ก็เครดิตแล้วก็จะถูกลงเนี่ย 1.09 เหรียญต่อ 100 เครดิต ซึ่งในการ generate ภาพแต่ละครั้งเราจะใช้ 35 เครดิตนะคะ 35 เครดิตสำหรับ Kling ที่ เลเวล 1.5 นะ ถ้าเป็น 2.1 จะใช้เครดิตอยู่ 100 เครดิตนะสำหรับใครที่ต้องการ ภาพคุณภาพสูงนะคะ สร้างเป็น ภาพยนตร์ จะใช้เครดิตอยู่ 100 เครดิตต่อครั้งนะคะ อันนี้เราใช้แค่พื้นฐานเราใช้แค่ 1.5 ก็พอเนาะ เพราะว่าใช้เครดิตแค่ 35 เครดิตนะคะ มาให้ดูเลยก็ได้นะคะว่าเครดิต 35 เครดิตตรงไหนนะคะ ภาพเดิมนะคะ อันนี้นะ นี่นะคะเขาจะบอกว่า 35 เครดิตตรงนี้เลยนะ สำหรับบัญชี Pro นะคะ แต่ว่าสำหรับ ใครที่ต้องการใช้ Pro เลยไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ เวลาดาวน์โหลดออกมาไม่ติดลิขสิทธิ์นะพวกนี้นะคะ ถ้าสมัครผ่านลิงก์ด้านล่างนะคะ จะได้โปรโมชั่นนะคะ จะได้โปรโมชั่นนะสำหรับใครที่สมัครผ่านลิงก์ข้างล่างนะคะ Standard หรือ Pro นะคะ จะได้โปรโมชั่นโบนัสพิเศษเพิ่มอีก 50% เลยนะคะ ถ้าสมัครผ่านลิงก์ข้างล่างนะคะ จาก 3,000 เนาะมันจะได้ 3,000 เครดิต มันก็จะได้ 4,500 เครดิตเลยนะคะ จาก 3,000 เครดิตนะคะ เราจะได้โบนัสพิเศษเพิ่มอีก 1,500 เครดิต ก็จะเป็น 4,500 เครดิตนะคะถ้าเป็น Pro นะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 50% เหมือนกันนะคะ สำหรับใครต้องการใช้ Kling AI ในการสร้างคลิปไวรัลนะคะ เพราะว่าอันนี้ดูมาแล้วว่าตัวนี้โอเคสุดเลยนะคะ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะคะเพื่อรับโบนัสพิเศษนะคะ 50% ในเครดิต แล้วก็จะเพิ่มขึ้นอีก 50% นะคะ เดี๋ยวมาดูให้ดูเลยนะคะว่าเราจะได้ 50% ตรงไหนนะคะ อันนี้เป็น Kling ที่เรายังไม่สมัคร Pro เนาะ เราจะสมัคร Pro Kling ตัวนี้นะคะ นี่นะคะไฮรูเสร็จแล้วนะคะ มาดูการเคลื่อนไหวของเขานะ เปรียบเทียบให้ดู ชัดๆเลยนะ เนี่ยเขาจะเคลื่อนไหวเล็กน้อยนะคะในการทำคลิปวิดีโอเนาะ ซึ่งต่างจาก Kling มากเลยนะคะ prompt เดียวกันรูปเดียวกัน แต่ว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยต่างกันมาก Kling นี่เขาจะเคลื่อนไหวแบบธรรมชาติมาก แล้วก็ทำให้คลิปเรา smooth นะคะ จะมาให้ดูนะคะว่าเราจะสมัคร Kling AI นะคะ เราจะได้โบนัสจริงหรือเปล่านะคะ บัญชีนี้เรายังไม่สมัครบัญชี Pro นะ เราจะมาสมัครดูนะ นี่นะคะยังเป็น 176 เราจะลองอัปเกรดแผนนะคะ ว่าจะได้โบนัสไหมนะคะ เราก็จะเอาจากลิงก์ใต้คลิปเนี่ยมาสมัครนะ หลังจากคลิกลิงก์ใต้คลิป หรือว่าจะ Copy มาระบบก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เรานะคะ เข้าไปใน Kling AI เหมือนเดิมนะเนี่ยนะเขาจะบอกว่าให้เราจะเอาแบบ plan ไหนนะคะ เราจะเอาเป็น Pro นะคะ เพราะว่าเราจะใช้งานเยอะอยู่เนาะ ถ้าบัญชีใหม่นะคะ ปกติมันจะ 32.6.56 นะ ต่อเดือนนะ แต่ว่าถ้าเป็นเดือนแรกนะ เขาจะลดให้เลย 12%ก็จะจ่ายแค่ 25.99 ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ เครดิต 3,000 เครดิต เราจะใช้ plan นี้นะคะ ในการสมัครนะ เราก็กด Subscribe เลยนะคะ ถ้าใครยังไม่มั่นใจหรืออยากลองใช้ดูก่อนก็ใช้ Pro Plan Standard ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเปลืองจะได้เครดิตน้อยหน่อยนะคะ อันนี้เราจะใช้ Pro แบบ Pro เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เราใช้ประจำอยู่แล้ว เราก็จะใช้แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเครดิตเราก็จะประหยัดลงเห็นไหมนะคะ 0.87 ต่อ 100 เครดิต อันนี้ 1.06 ต่อ 100 เครดิต ถ้าเป็นแบบพรีเมียมก็จะถูกลงอีกนิดนึงนะคะเนี่ยจะได้ 8,000 เครดิต อันนี้เราจะใช้ตัวนี้นะคะ หลังจากที่เรากด Subscribe แล้วนะคะ เขาจะให้เราใส่อีเมลของเรานะคะ ให้ใส่อีเมลนี้นะคะ ลงไป แล้วก็ตรงนี้นะ credit card นะคะ ให้เราใส่เป็นบัตรเดบิต หรือบัตรเครดิตก็ได้นะคะ เรามีบัตรเดบิต แล้วก็ใช้บัตรเดบิต มีบัตรเครดิต แล้วก็ใช้บัตรเครดิต เป็นวีซ่ามาสเตอร์การ์ดอะไรได้หมดเลยนะคะ เราก็จะใส่บัตรเครดิตลงไปนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะติ๊กก็ได้ไม่ติ๊กก็ได้นะ เพื่อให้เขาบันทึกข้อมูลบัตรเครดิตเราไว้ อันนี้เราจะไม่ติ๊กนะ เราก็กด Subscribe เลยนะคะ ยอดเงินก็จะออกไปละ นี่นะคะมาดูเครดิตนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้น 4,676 ก็คือเพิ่มขึ้นเป็น 4,500 เลยนะ เพราะว่าเมื่อกี้เรามีเครดิตอยู่ 176 เนาะเขาจะเพิ่มขึ้นเลยนะคะสำหรับใครที่คลิกผ่านลิงก์นี้นะคะ ก็จะได้โบนัสพิเศษเพิ่มอีก 50% เลยนะคะ ต้องการยกเลิกนะคะ เราก็ยกเลิกได้นะคะ วิธียกเลิกนะคะ ไปดูนะคะ อันนี้เราใช้ Pro อยู่เนาะ เราจะยกเลิกบัญชีนี้นะคะ เราก็กด manage ตรงนี้นะให้เราคลิก cancel เลยนะคะ ก่อนที่มันจะตัดบัตรของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะก็จะบอก next bill ครั้งต่อไปวันที่ 8 เดือน 6 แล้วก็กด cancel ไปก่อนนะคะ ระบบก็จะไม่ทำการยกเลิกให้นะคะ แล้วก็กด cancel เลยนะคะ เขาก็จะถามว่าทำไมต้อง cancel เนาะ ก็ตอบไปนะคะว่าทำไมต้อง cancel นะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกตอบนะคะ ว่าจะเอาเหตุผลอะไรนะคะ หากชอบคลิปนี้ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ